โรแมนติกดราม่า
สืบสวนสอบสวน
ใช่สืบสวนสอบสวน แล้วก็จะมีความซับซ้อนของทั้งตัวบทแล้วก็ตัว
นักแสดง
ตัวตัวนักแสดงด้วยใช่ครับ
เวลานักแสดงโดนนักข่าวถามก็จะเม็ดเยอะ เพราะตอบอะไรมากไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เพราะฉะนั้นพี่อย่าถามพวกผมเยอะเลย เพราะว่าพี่เติ้ลน่าจะมองอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ถ้าหลุดไปแค่คำเดียวอย่างตอนแรกอะฟอสอะจะมามาซ้อมพูดกับบุ๊กใช่ปะบุ๊กบอกเฮ้ยไม่ได้พี่เติ้ลไม่ให้พูดคำนี้ เออใช่เพราะว่าเพราะไม่งั้นอะ
เราต้องสเกลกันก่อนว่าเออเราพูดอะไรได้บ้าง
ใช่เพราะไม่งั้นแบบอะไรอะเขาเรียกว่าแฟนๆจะรู้ทันทีเลยว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแฟนๆ หลายๆ คนก็เหมือนผมก็เห็นนะใน X ที่เขาแท็กมาเอออยากให้เราลองเล่นอะไรอีกแบบหนึ่งซึ่งอ่ะแฟนๆ ก็สมใจแล้วนะครับใครที่รอแนวนี้แนวนี้อยู่นะครับก็สมใจแล้ว รับรองว่าเรื่องนี้เข้มข้นเจ้มจนน่าติดตาม
มีความโตมีความคิดมีไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาตลกไม่ได้แบบเออแบบมีความเขาเรียกว่ามีความคิดในเชิงลบมากขึ้น ไม่ได้แบบบวกไปหมด